เฮียทำอะไรอ่ะ
ร่อนขี้ไก่ร่อนขี้ไก่ เนี่ยร่อนขี้ไก่ทำความสะอาด ทำความสะอาดไงเดี๋ยวจะเอาไก่เข้ามาผสม จริงๆแล้วเราต้องร่อนเนี่ยร่อนเนี่ยสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง เขี่ยรองเท้ามัน เออ แล้วเราก็ร่อน พอร่อนแล้วขี้ไก่มันจะออกมา ขี้ไก่ก็ไปเป็นปุ๋ยเลยไง
เอาไปเป็นปุ๋ยต่อ
เออขี้ไก่ก็ไปเป็นปุ๋ยต่อ ขี้ไก่จะเป็นปุ๋ยดีมากเลยนะ
ไม่ไหว หัวใจฉันเกินเยียวยา รักษา ให้หายคลายความอ้างช้าง เข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา ความเศร้า แล้วเดินจากไปเสียที
เราก็ได้ขี้ไก่เห็นไหม เราก็ไปใส่ต้นไม้ของเราเนี่ย ขี้ไก่พวกนี้ดีมากเลย
ทนไม่ไหว หัวใจช้ำเกินเยียวยา ต้องรักษา ให้หายคลายความอาธรรม บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา ความเศร้า แล้วเดินจากไปเสียที ฉันไม่อยาก เหงาไปจนตายอย่างนี้ พอสักที พอความงาน ต่อไปนี้ ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ยังเสียดาย คนใจร้ายขอไปดีกว่า เมื่อไม่มีใจ ก็ไปซะเลยดีกว่า มาทำไม จบไป
ร่อนทีขี้เป็นถังเลยเนี่ย
ซะเลยดีกว่า
เนี่ยเราเราร่อนครั้งเราได้ขี้เป็นถังเลย
ไม่ไปเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อ
ใช่เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย พวกนี้เป็นขี้ไก่ดีเพราะว่ามันกินหัวอาหาร ต้นไม้จะงามมาก นี่ถ้าเราเลี้ยงพวกปลาสวายเนี่ยเราก็เอาไปให้มันได้เนี่ย ขี้ไก่เนี่ยเทลงบ่อปลาได้กิน เห็นไหม ขี้ไก่ข้างใน
มีประโยชน์
ถ้าว่ามันนานๆเข้าเราต้องเอาทรายมาเปลี่ยนใส่เข้าไป
แล้วทำระยะเวลาแค่ไหนถึงทำครั้งหนึ่ง
ก็จริงๆจริงๆเลยสองอาทิตย์อ่ะสองอาทิตย์ต้องร่อนครั้งนึง
อืม
แต่ช่วงนี้งานเราเยอะไง งานเราเยอะเราก็ต้องสองอาทิตย์ เพราะเราทำงานคนเดียวไง
อืม
ไปดี มีรอย ยิ้มยังคงแน่นอน
เพราะตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นระบบระบบรูปแบบฟาร์มเล็กๆนึกออกไหม เราก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อย
อืม
คนเดียวไงเราทำงานคนเดียวเราต้องค่อยๆทำทีละก้าวไปเรื่อย
ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ประโยชน์ใช่ใช่เออเออขี้นี่ก็เอาไปเป็นปุ๋ยเป็นอาหารอาหารปลาได้ เดี๋ยวร่อนเสร็จปุ๊บเราก็เอาไก่ มาปล่อยได้แล้ว ข้างล่างพื้นถ้ามันเป็นปูนมันจะทำความสะอาดได้เห็นไหม เนี่ยถ้ามันเป็นปูนเนี่ย ถ้าเป็นปูนมันจะทำความสะอาดได้ไงแต่ถ้าเป็นดินมันจะไม่ไม่สามารถเก็บขี้มาร่อนได้
อืม
อย่างนี้มันเป็นปูนข้างล่างเนี่ย เราก็สามารถเก็บขี้ได้แต่ถ้าเป็นดินไม่
ควรจะเป็นปูนดีกว่า
ดีกว่าถ้าเป็นดินไม่ดีดินไก่คุ้ยเข้ามาทั้งขี้ทั้งอะไรปนตอนนี้ก็ร่อนไม่ได้
อืม
แล้วหนูก็จะมุดไปมุดมาได้ อย่างนี้หนูมันมุดไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นปูนไง เราให้ทำปูนหมดเลยทุกล็อกเลย อันนี้เป็นล็อกล็อกผสมไง เป็นล็อกผสมของเราเราก็ผสมเสร็จก็อนุบาลไว้พอประมาณสักสองเดือนกว่าเราจะออกไปปล่อยธรรมชาติลูกไก่นะ
อืม
จะเป็นไก่ล็อกผสม เนี่ยเดี๋ยวเราร่อนขี้เสร็จแล้วลูกมันก็มาแล้ว เดี๋ยวเราก็ถ้ามัน ร่อนบ่อยๆทรายก็จะหมดเพราะว่ามันปนกับขี้ไปนึกออกไหม เราก็จะเอาทรายมาเติมไปเรื่อยเปลี่ยนทราย
อืม
นี่ก็เสร็จแล้วหนึ่งล็อกเห็นไหม
เสร็จแล้ว
ล็อก เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกไก่มาแล้ว
ดูกันนะคะเป็นแบบนี้นะ ไปทำเป็นปุ๋ยต่อ
เป็นปุ๋ย ปุ๋ยต้นไม้เราก็ปลูกฝรั่งฝรั่งอะไรของเราเราก็ไปเข้าที่สวนเราไง หรือเราจะไปเป็นอาหารปลาก็ได้
อันนี้คือทรายใหม่เหรอ
ก็ทรายจะร่อนแล้วไง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาทรายมาเติมแล้วเพราะเราร่อนบ่อยไงเราร่อนบ่อยทรายก็จะไปกับขี้นึกออกไหม
อืม
มันก็ติดไปมันก็จะเหลือน้อย แต่ถ้าใส่ทรายเยอะก็ไม่ดี
ต้องปริมาณที่เหมาะสม
เพราะว่าเวลาร่อนยากฮะ
ปริมาณที่เหมาะสม
ใช่ถ้าใส่ทรายอย่างเงี้ย ใส่ทรายขึ้นมาขนาดขนาดเนี้ย เราก็ร่อนไม่ได้เพราะมันเยอะเราก็ใส่ประมาณทักบางๆใส่แค่ให้ไก่มันมีคุ้ยเขี่ยไง แล้วมันกระโดดลงมาขาก็ไม่เจ็บ เห็นไหมเราก็ปาดเนี่ย นี่ก็เสร็จแล้ว หนึ่งล้าว
อันนี้คือวิธีการ
ร่อนขี้ไก่ไง
วิธีการร่อนขี้ไก่นะคะ
ต้องควรร่อนนะ ถ้าไม่ร่อนจะเป็นโรคไก่เพราะมันสกปรกไงหมักหมมไง
อืม
นี่ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่งคลิปอ้าวฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องอะไรคะ
ก็บุ๊งซุปเปอร์เจี๋ยงครับ
บุ๊กบุ๊งซุปเปอร์เจี๋ยงนะคะพี่ๆฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
กด subscribe ด้วยนะ
นี่ไงดูเห็นไหมมันมีไก่อยู่ข้างนอกเห็นไหม
โหแล้วเดินไปถึงไหมเนี่ย
เออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราอีกไม่กี่วันเราก็จะเอาไปปล่อยธรรมชาติแล้ว เห็นไหมออกไปกินหญ้าได้
อืม
โดนแดดได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องไล่ทำความสะอาดไปทั่วเนี่ย
อันนี้ให้ดูพื้นที่ข้างใน ประมาณนี้เลยทุกคน ไปเสร็จแล้ว จบคลิปเลยนะ
เออ